เคยไหมคะเวลาทำงานหน้าคอมนานๆเนี่ยหรือว่าจ้องอะไรนานๆเราจะรู้สึกว่ามันตาล้าตาพร่าตาแห้งจังเลยเราเวลาเรามีอาการเหล่านี้เราก็มักจะแค่หยอดตา แต่จริงๆแล้วนะคะมันมีวิธีการรักษาที่ยั่งยืนมากกว่าการหยอดตา เรียกว่า blinking exercise ค่ะ ซึ่ง blinking exercise นะคะเป็นแนวทางการรักษาอาการตาแห้งตาล้าที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงค่ะ โดยมีงานวิจัยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน รวมถึงงานวิจัยล่าสุดของดรอาริตะ ปรมาจารย์ด้านตาแห้งนะคะ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร The Ocular Surface เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา ก็ยังคงยืนยันค่ะว่าวิธีนี้ได้ผลดีอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ถึงแม้จะฝึกต่อเนื่องแค่ สาม วันติดต่อกันค่ะ การทำ blinking exercise นะคะ จริงๆมันก็มีหลายสูตร แต่เราอยากจะหยิบยกสูตรที่มันทำง่ายไม่ซับซ้อน แล้วก็ทุกคนสามารถทำตามได้ค่ะจำไว้นะคะว่า blink blink squeeze หรือว่ากระพริบกระพริบ แล้วก็หลับตาลึกๆ แน่นๆ สอง วินาทีค่ะ จากนั้นก็ค่อยลืมตาค่ะ ทำวนไป สิบ รอบนะคะ ซึ่งการทำท่านี้จะช่วยกระจายน้ำตาให้มันเคลือบลูกตาอย่างทั่วถึง ช่วยลดอาการตาแห้งแสบตา ให้ตาเราได้ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ